กับเช่นเคยในช่วงเทคนิคไอทีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เสริมเข้ามานิดนึงนะครับสำหรับคอมเมนต์นะครับ เนื่องจากช่วงนั้นแอดไม่ได้นี่ไว้ ไม่ได้ถ่ายเป็นคลิปนะครับ เป็นการพูดซะมากกว่าอันนี้เป็นสาธิตนะครับ มาแชร์กัน วิธีการขอป้าย Verified Badges ใน Instagram นะครับ ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชันของ Instagram ของเรานะครับในบัญชีของเรา แล้วกดเลือกที่ปุ่ม 3 มุมตรงนี้นะครับ3จุดมุมขวาบนนะครับ อันนี้สำหรับของ Android นะครับ iOS นี่เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ กดไปแล้วเลือกที่ตั้งค่านะครับ จากนั้นเข้าไปที่บัญชี จากนั้นเข้าไปที่การขอตรวจสอบยืนยันนะครับ จากนั้นนะครับให้เราชื่อผู้ใช้นะครับ แล้วก็ชื่อนามสกุลจากในชื่อให้พิมพ์ไปนะครับ แล้วก็เลือกโหมดนะครับ หมวดสำหรับบัญชีผู้ใช้ของเรานะครับ จากนั้นแนบบัตรประชาชนนะครับ ก็คือกดเลือกไฟล์ กดปุ๊บก็จะให้เลือกว่าเราจะเอารูปไหนนะครับ ไฟล์ไหนนะครับ จากนั้นกดส่งนะครับ พอเราส่งไปแล้วนะครับ ทาง Instagram ก็จะไม่ได้ทำทันทีนะครับ ต้องรอทางนั้นพิจารณาอีกทีหนึ่ง ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับสำหรับการนะครับ Verify Badge อันนี้นะครับสำหรับเงื่อนไขนะครับในการผ่านการพิจารณา ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้หมดทุกคนนะครับ บัญชีดังกล่าวนะครับ ต้องเป็นบุคคลหรือนิติบุคคลของจริง ต้องไม่ใช่บัญชีที่ทำมาเลียนแบบหรือซ้ำกับทั่วไป บัญชีดังกล่าวเป็นบัญชีที่เปิดแบบสาธารณะ มีรูปโปรไฟล์ ไบโอ และมีรูปอัปโหลดในระบบอย่างน้อย 1 สัปดาห์ บัญชีต้องรู้จักกันนะครับ ในการค้นหาได้รับการค้นหาหรือเมื่อค้นหานามบุคคลหรือนิตินะครับ Instagram หรือ IG ก็เป็นหนึ่งในโซเชียลเน็ตเวิร์กที่มีผู้ใช้งานเป็นจำนวนมาก เมื่อมีคนเยอะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีพวกมิจฉาชีพแฝงเข้ามา ซึ่งบรรดาคนดังหรือแบรนด์นะครับที่มีชื่อเสียงก็ตกเป็นเป้าหมายตามที่เราเห็นเป็นข่าวนั่นเองนะครับสำหรับทาง Instagram นะครับเลยต้องได้สร้างป้ายยืนยันหรือ Verified Badge ขึ้นมา ซึ่งอยู่ในช่วงปลายปี 2014 ที่ผ่านมานะครับเพื่อเป็นเครื่องหมายถูกหลังชื่อเพื่อยืนยันว่าบัญชีนี้จริงและผ่านการรับรองแล้วนะครับ ซึ่งในปัจจุบันก็ได้เปิดทำการให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราก็สามารถทำได้เลยนะครับผมสำหรับแอปตัวนี้นะครับ ให้เราอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับ ซึ่งในสำหรับแอปจะมี 2 ระบบใช่ครับ iOS กับ Android ซึ่งจะต่างกันอยู่นะครับ ให้ดูให้ดีนะครับ จากนั้นเราก็สามารถทำได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ในช่วงเทคนิคไอทีห้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามการชมวิดีโอผมสวัสดีครับ